Looking to set
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเลยนะครับ kaling วันนี้เรามารีวิวนักเตะที่ชื่อว่า Romario ร่างนี้นะที่ผมไปเปิดฟรีได้มาคือแจ่มแมวแจวเรือมากครับ ก็คือเปิดฟรีไม่ได้เสียสักทองนะที่แบบโคนามิแจกการ์ดเปิดฟรีมานะ Romario ร่างนี้นะครับตันอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะถ้าอัพ auto นะแต่อันนี้ผมอัพตามสไตล์ผมมันเลยตันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมมาให้ดูค่าพลังนะครับผม Romario ร่างนี้นะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรอายุสามสิบสี่นะครับเป็นร่างแก่แล้วนะถนัดเท้าขวาน้ำหนักเจ็ดสิบสองนะครับ ถนัดเท้าขวานะเดี๋ยวเราไปดูมาในสไตล์ Fox in the Box ครับสามารถเล่นตำแหน่ง ซี เอฟ ได้นะตำแหน่งเดียวนะสามารถไปเพิ่ม skill ได้ไปไปไปเล่นหน้าต่ำได้นะสำหรับใครที่อยากไปเพิ่ม skill ให้ Romario เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับโรมา Romario ร่างนี้นะครับค่าออก่อน boost อยู่เก้าสิบสี่ boost แล้วร้อยนะแต่ถ้า auto มันจะอยู่ร้อยหนึ่งนะอันนี้ผมจะทำให้พละค่าพลังมันดู balance balance มีค่าพลังสีฟ้ามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ค่าพลังเกมรุกเก้าสิบเก้านะครับ ball control เก้าสิบ dribbling เจ็ดสิบเก้านะครับการไปกับบอลแปดสิบสามนะครับส่งสั้นหกสิบหกส่งยาวหกสิบนะครับจบสกอร์เก้าสิบสองนะครับ heading เจ็ดสิบสี่นะครับ ลูกโค้งเจ็ดสิบนะครับข้ามมาที่ความเร็วนะครับ speed แปดสิบสี่นะครับ speed ต้นเก้าสิบนะครับ kicking power เก้าสิบเอ็ดนะครับความแข็งแกร่งเก้าเอ่อเจ็ดสิบเอ็ดนะครับผม balance เก้าสิบเจ็ดนะครับ stamina แปดสิบสอง โรเมโอร่างนี้จะเน้นไปทางด้านการหาช่องแล้วก็ balance ที่มากนะครับ dribbling ที่ดีนะครับ การใช้สองเท้า high นะครับผม มา Romario ร่างนี้นะครับมี skill นะครับ sole control heading นะครับ dribbling shot ยิงท่ายาก first time shot นะครับอ่า skill เรียกฟาวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยได้แบบอ่าให้ได้เปรียบคู่แข่งนะครับ เดี๋ยวมาดูแนวทางการอัพของผมนะครับแนวทางการอัพของผมโรมา Romario ร่างนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ห้าศูนย์ ห้า สิบสอง สิบสองนะครับ Romario ร่างนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ Romario ร่างนี้กันดีครับว่าจะโชว์ฟอร์มดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับผม มาครับเริ่มการรีวิว Romario ร่างนี้นะครับผมดูช็อตนี้ครับ Romario สอดเข้ามาหาพื้นที่ได้ดีมากนะครับโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษนะครับเพราะว่าเขามาในสไตล์ Fox in the Box นะครับจะทำให้เขาอ่ะหาพื้นที่ในกรอบเขตโทษโคตรดีนะครับทุกคนรอดูจังหวะการแบบพอวิ่งเข้ากรอบแค่นั้นแหละแทบจะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถ้าแบบใครถนัดถนัดกองหน้าสไตล์ Fox in the Box ผมว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Romario ร่างนี้คือ เล่นสนุกเล่นมันครับผมผมได้มานี่คือกดยับยับไปเลยนะสำหรับ Romario นะครับผมเนี่ยมีความขยันมาแย่งบอลมาได้แล้วก็ Romario ก็ซัดเข้าไปเลยครับผมโหเพื่อนแย่งบอลมาให้ Romario ก็จัดให้ดิครับแบบนี้ Romario บอก ไม่แล้วครับ โคพาเมอร์จ่ายมา Romario ล็อกเข้าขวาแล้วก็ปั่นเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห คือถ้าเข้าขวานี่ผมบอกเลยว่ามีเข้ากรอบแบบร้อยเปอร์อ่ะ คือทำดีจัดครับสำหรับ Romario มาอีกแล้วครับล็อกเข้าขวาแล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับผมอาจจะไม่ต้องปั่นแรงมากนะครับก็คือแบบซัดเข้าไปเบาๆคือ Romario ยิงดีอยู่แล้วนะครับเป็นตัวที่ยิงได้ดีเลยนะครับเนี่ยจังหวะนี้โคบาเมอร์ไหลมาอีกแล้ว Romario ก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับผม ง่ายๆครับการชิ่งบอลนะครับเนี่ยครับจังหวะนี้ลุยฟิโก้เปิดมาเลยโขกลูกนี้ลูกโขกอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะแต่จังหวะนี้คือ โขกได้น้ำหนักได้ทิศทางนะแต่ว่าแบบยังแบบไม่ผ่านมือลูกประตูโขกลูกนี้ ก็มีจังหวะได้โขกได้อะไรบ้างนะเนี่ยผมก็รีวิวหลุยฟิโก้ไปในตัวเปิดมา Romario เรียบร้อยครับ เห็นตัวเล็กอย่างนี้การโหม่งแกก็ดีนะครับเพราะว่าแกมีอ่าเขาเรียกว่า skill heading ด้วยนะผมไม่ได้แย่เลยนะสำหรับ Romario ร่างนี้ดู เปิดมานี่หาช่องดีมากครับไม่ล้ำหน้าครับเช็คลายล้ำหน้าดีมากครับมาอีกแล้วครับหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้รอ Romario รอ Romario แล้วก็ตั้งคอโหม่งโอ้โห ลอดขาผู้รักษาประตูเข้าไปเลยครับช็อตนี้ ทำได้โคตรดีครับสำหรับสำหรับ Romario หาพื้นที่หาพื้นที่ว่างได้ดีมากครับดูจังหวะนี้นะเปิดมาคือโหม่งลอดขาไปเลยครับทุกคนหลุยฟิโก้ปั่นมาติดเสาครับ ค่ะ จ่ายมาจ่ายมา Romario ก็ปั่นเบาๆเข้าไปเลยครับผมโอ้โห เฮ้ย ตัวมันดีนะทุกคนผมบอกเลยว่าข้อเสียนะก็คือความแข็งแกร่งของ Romario นะอาจจะตัวตัวเล็กด้วยนะแล้วก็ลูกกลางอากาศอาจจะไม่ดีมากเท่าไหร่นะถ้าสมมติไปแย่งโหม่งกับกองหลังตัวแบบสูงๆนะครับแต่ข้อดีคือแกหาพื้นที่ว่างแล้วก็จมูกไวนะครับยืนตำแหน่งได้ดีนะครับเป็นตำแหน่งที่ได้เปรียบผู้ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบหาพื้นที่มาจบสกอร์นะครับหลุยฟิโก้มาอีกแล้วหลุยฟิโก้ว่าไงเปิดเข้ามา Romario โขกเรียบร้อยเลยครับผม รออะไรอะ Romario บอก ผมก็จัดดิครับ Romario บอกรออะไรครับพี่อะไรอย่างงี้มาครับหลุยฟิโก้หลุยฟิโก้มาแล้วหลุยฟิโก้ว่าไงหลุยฟิโก้ว่าไงเปิดเข้ามา Romario ชาร์จลูกนี้ติดเซฟ คือแกหาพื้นที่ดีมากนะครับโดยเฉพาะในกรอบเขตโทษมาอีกแล้วหลุยฟิโก้นี่กูรีวิวหลุยฟิโก้หรือรีวิวหลุยอ่า Romario โมง ย้อนสอนเข้าไปครับเรียบร้อยครับลูกนี้โคตรโหดโคตรดิบโคตรเถื่อนแกจะตึงไปไหนครับพี่มาอีกแล้วครับไปแล้วครับลูกสูตรครับ เขี่ยมามีความเร็วมีความเร็วลูกนี้ว่าไงอ้าวเรียบร้อยออกเฉยเลยงงมาก <laughs> บางจังหวะก็ต้องเน้นๆหน่อยนะครับแกไม่ได้ยิงเข้าตรงกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นนะเดี๋ยวเกมมันจะไม่สนุกนะมาครับจังหวะนี้ใช้ความอ่าความเร็วความอ่า speed นะครับวิ่งแซงมาแล้วก็จบสกอร์นะครับลูกนี้ชิ่งกับเพื่อนนะครับการส่งบอลอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนควรไปใส่ one touch พง one touch pass ให้แกหน่อยนะเพราะค่าพลังการส่งบอลอาจจะไม่ได้เยอะครับแต่การจบสกอร์การหาช่องนี่คือแจ่มแมวครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวหลักของ ไอ ดี รองสายฟรีผมไปเลยครับสำหรับ Romario ร่างนี้มาอีกแล้วจ้าเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะซ้ายจะขวานะแกซัดได้หมดนะมาครับผมมาครับเจ้าการเซโลเปิดมา Romario โมลูกนี้หืมออกเฉยเลย เอออย่างสวยเลยลูกนี้ มาครับลูกนี้ครับเปิดมาถึงมาที่เพื่อน Romario มา Romario แล้วก็ซัดเรียบร้อยครับบอกเลยว่าไฮไลท์มีแต่แจ่มๆครับจังหวะ Romario นะคือแกไม่ธรรมดานะจังหวะการจิ้มจังหวะการแทงแบบ จบสกอร์นี่ดู ไปแล้วจ้าเพื่อนมาเพื่อนตัดเข้ามา Romario ก็ล็อกเลือกทิศทางจบสกอร์ครับประมาณนี้เลยครับสำหรับ Romario ใครที่เปิดได้หรือว่าเล่นไปแล้วลองคอมเมนต์มาดูหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงนะถ้าถามว่าควรล่าไหมส่วนตัวยังไม่ขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวไปตัดเกรดกันครับผมสำหรับ Romario ครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ Romario ร่างนี้ส่วนตัวก็ชอบเลยนะเป็นตัวที่หาช่องดีนะแต่สไตล์เล่นยากไปหน่อยนะครับในมาในสไตล์ Fox in the Box นะครับทำให้ผมมาเล่นยากไปหน่อยนะสำหรับสไตล์นี้นะแต่ถามว่าการหาช่องของเขาคือดีมากนะครับการจบสกอร์ก็คือดีนะครับถ้าได้เข้าขวานี่คือคือหวังผลได้เลยนะครับสำหรับ Romario ร่างนี้นะครับได้ค่าพลัง Kicking Power เพิ่มมาด้วยนะครับแล้วก็มี speed ต้นที่ดีนะ ถ้าสำหรับผมผมขอตัดเกรด Romario ร่างนี้นะครับผมให้ไปที่ เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ นะเพชรหรือตมผมให้เพชรนะสำหรับใครที่แบบถนัดสไตล์ Fox in the Box นี่คือแบบว่า เข้าทางล้วนๆเลยนะครับผมใครที่เปิดได้ฟรีเหมือนผมลองคอมเมนต์มาดูหน่อยครับว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับสำหรับการเล่น Romario ร่างนี้นะแต่ผมไม่เคยเล่นร่างบราซิลนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะอันนี้เป็นร่างที่แบบอยู่ในลีกอ่า ไม่รู้ว่าอยู่เจลีกหรือเปล่านะหรือว่าลีกบราซิลนะลีกบราซิลนะครับทุกคน อ่าทีมผมก็ไม่รู้จักหรอกชื่อทีมอะไรนะครับลงไปทั้งหมดห้าเกมซัดไปเก้าประตูแล้วก็หนึ่งแอสซิสต์นะครับสำหรับ Romario ร่างนี้คือตึงจัดตึงจัดครับผมใครเปิดได้ไปลองคอมเมนต์มาดูนะครับผม ส่วนตัวนะครับอ่า ความรู้สึกหลังเล่นนะก็รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ Romario ร่างนี้แล้วก็มาอยู่ใน ไอ ดี สายฟรีที่ผมไม่ได้เติมสักบาทนะครับมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า Romario ร่างนี้น่าจะติดเป็นทีมเป็นตัวหลักนะครับเดี๋ยวจะไปใส่ skill super ทรง super sub ลงมาเป็นเป็นตัวสำรองนะครับถามว่าเบียดตัวจริงสิบเอ็ดตัวจริงได้ไหมถ้าใครถนัด กองหน้าสไตล์หาช่องดีๆตัวเล็กๆบางๆนะครับก็สามารถเล่นได้นะแต่ถามว่าถ้าไปเทียบกับโอโอเว่นอะไรอย่างนี้ส่วนตัวผมว่า Romario ก็ยังจะสู้ยังไม่ได้เท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้เลยนะสำหรับการรีวิว Romario ร่างนี้นะครับผมใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับย้ำเสมอนะครับว่าทุกการรีวิวเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะอาจจะมีผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน ช่วงนี้ผม stream อยู่ในแอป TikTok นะครับใครอยากเล่นด้วยใครอยากหนึ่งด้วยด้วยไปสามารถไปเล่นกันได้นะครับในแอป TikTok นะครับผม ลิงก์ TikTok ด้านล่างเลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามอย่าลืมไปกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อ่า YouTube เราด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ อยากให้รีวิวตัวไหนหรืออะไรสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าขอบคุณครับ